เทนฮากโวยลูกทีมไร้ความรับผิดชอบหลังเสมอลีด เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ออกมาวิจารณ์ผู้เล่นของเขาที่ไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันและยังขาดความรับผิดชอบ หลังแมนยูเปิดบ้านเสมอกับลีดส์ ยูไนเต็ด สองสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เทนฮากกล่าวตำหนิลูกทีมของเขาหลังเกมว่า เมื่อคุณเริ่มเกมดาร์บี้คุณต้องพร้อมที่จะสู้ แต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นไม่พร้อม เรารู้ว่าคู่แข่งจะเล่นได้อย่างดุดัน เราเผชิญหน้ากับทีมที่วิ่งได้ดี และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำกับเราในครึ่งแรก ผมผิดหวังที่เราแพ้ตั้งแต่นาทีแรกของแต่ละครึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามเกมนี้จาดอน ซานโช่ที่เพิ่งกลับมาลงสนามเป็นนัดที่สอง หลังจากมีปัญหาสุขภาพร่างกายและจิตใจโดยกลับมาลงสนามในช่วงครึ่งหลังและยิงได้หนึ่งประตู ทำให้เทนฮากออกมาชื่นชมการกลับมาของซานโช่ว่า ผมมีความสุขมาก เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถสร้างแรงกดดันคู่ต่อสู้ได้อย่างสม่ำเสมอ แต่เขาต้องทำงานหนักขึ้นมันจะกระตุ้นเขาและทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นได้ในอนาคต โดยเกมต่อไป แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จะไปเยือนลีดส์ ยูไนเต็ดอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีก วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย